ร้อยนี่นะคะแม่หมวย500นะครับอนุโมทนาบุญด้วยนะครับผมสาธุนี่อันนี้ใช่ไหมแม่หมวยนี่ใช่ไหมครับนี่แม่หมวยต่อไปพี่สุรีอินใจใช่อะไรนะออมคุณสุรีสุรีอินใจอินใจ เท่าไรบาทเนาะหนึ่งพันบาทอิ๊กให้ด้วยอ่านี่นะครับคุณพี่สุรีอินใจนะครับอนุโมทนาด้วยนะครับสาธุห้าร้อยบาทนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมเอาเงินไปให้ยายนะครับเดี๋ยววันนี้เขียนซองเสร็จแล้วก็ใส่เงินให้เรียบร้อยนะครับครูแอนต่อไปครูแอนครูแอนอันนี้น่าจะฝากมากับแม่แดงนะครับครูแอน ครูแอนนะครห้าร้อยบาทนะครับครูแอนห้าร้อย่าต่อไปพี่ฟ้าทะลีพี่ฟ้าทะลีห้รออ่านี่นะครับพ,พี่ฟ้าทะลีนะครับห้าร้อยบาทนะครับอนุโมทนาบุญด้วยนะครับร่วมบุญกระถิ่นแอฟฟ้าแล้วนะลูกขอบคุณมากครับ อนุโมหนาบุญด้วยนะคะแต่ว่าถ้าผมยังไม่เห็นเดี๋ยวเดี๋ยวผมเข้าไปตอบอีกทีหนึ่งนะครับที่ต่อไปพี่จุกจีพี่จุกจินะครับพี่จุกจิยังอยู่ไม่เอ่ยพี่จุกจีขอเสียงหน่อยเด้พี่จุกจิอันนี้เดี๋ยวข้าศารจะมีอีกต่างหากนะครับอันนี้จะเป็นช่วยบุญต่างหากนะครับแล้วก็ข้าศารต่างหากนะครับเดี๋ยวผมเดี๋ยวฟอดจะมาพูดอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวเอาอันนี้ให้เสร็จก่อนพี่จุกจิพี่จุกจิกอยู่หรือเปล่าพี่จุกจิ สามร้อยพี่จุกจิกนี่ครับอนุโมทนาบุญด้วยนะคะพี่จุกจิกนะครับอ่าแล้วก็ต่อไปแม่ละอแม่ละอแม่ละอก็ทั้งข้าวทั้งอันนี้เลยนะคบแม่แม่ละออยู่ไหมครับแม่ละอแม่ละอขอเสียงนะคะแม่ละอแม่ละอหนึ่งพันบาท นี่นะคะแม่ลออ1,000บาทนะครับสาธุเอ่อโอนเงินงทางไหนครับจร,จริงๆต้องผ่านแอปฟ้านะครับเ <นะ S 2> พราะว่าผมมาจะส่งเลขให้อะไรเงี้ยผมจะส่งเลขให้เมลออแล้วก็พี่แหม่มนะคะพี่แหม่มส0งพี่แหม่มพี่แหม่ม200 นี่นะคบพี่แม่มอนุโมทนาบุญด้วยนะครับพี่แม่มนะครับพี่แมมอยู่ไม่เอ่ยต่อไปพี่ชอบพกาพ,พี่ชอบพี่ชอบพกาพี่ชอบพกาฝากมากับใครนะสองเก้าเก้าสุภาพรโอเค เดี๋ยวดูก่อนนะเดี๋ยวดูก่อนพี่ชอบประกาเขนา่น้ำมดพี่ชอบปากกาอ๋อนี่ไงพี่สุภาพรใช่พี่ปู่ไหมนี่เดี๋ยวดูก่อนอ๋อไม่ใช่คนละสุภาพรโอเคครับเดี๋ยวผมรับเดี๋ยวผมรับนะครับมดมดเขียนขนาดว่าตรงนี้เขียนเขียนเขียนนี้ก็ได้ว่า พี่สุภาพรพี่ชอบปากกาเท่าไหร่นะ2 9 9พี่ชอบปากกา299นี่นะครับพี่ชอบปากกา299รกาบาบาทนะครับใช่ครับบัญชีเดิมเลยครับแต่ว่าส่งสลิปมาให้ผมด้วยนะนี่299บาบาทสาธุนะครับพี่ชอบปากกานะครับได้ไหมพี่สุภาพรต่อไปใครต่อไปพี่สุสนะครับ พี่สุยังอยู่ไหมคะพ,พี่สุพี่สุเพิ่งเอฟข้าวไปนะครับวันนี้เมื่อเช้าพี่สุนะครับ500บาทนะครับพี่สุขอเสียงหน่อยเร็วพี่สุอาสาทุอนุโมทนาบุญด้วยนะครับขอให้เฮงปังๆนะครับนี่พี่สุก็อยู่นี่อนุโมทนาครับแล้วก็เห็นเอฟข้าวไปเมื่อเช้าด้วยนะครับ2ถุงต่อไปพี่สุภาพนะครับพี่ สุภาพพี่สุภาพะไ่ห่มดห้ารอยพี่สุภาพห้ารอยบาทต่อไปอันนี้หมดแล้วใช่ไหมต่อไปพี่สวรรนักดนตรีคุณสวรสวรสวรรนักดนตรีอ่า ส <200. S 2> <200. S 1> องอสองร้่าพี่สาวรสนักดนตรียังอยู่ไหมครับอนุโมทนาบุญด้วยนะครับพี่สาธุขอให้เจริญเจริญนะครับแล้วก็ต่อไปพี่พิมพรไม่มีใช่ไหมพี่พิมพรนะครับทํามาเมื่อเช้านะครับพี่พิมพรมพี่พิมพรมเท่าไหร่บนสามร้อย พิมพร300รนะครับนี่พิมพรอยู่ไหมครับพี่เสาวรสครับอนุโมทนาบุญด้วยนะครับผมเรียกแม่ได้รับอ่าเรียกพี่ดีกว่าเรียกพี่ดีกว่าฝอดเขียนในซองเป็นพี่แล้วครับเราจะได้แบบเออสวยๆะเป็นสาวนะครับบุญกระถินบุญใหญ่นะครับแล้วก็งานนี้ก็จัดใหญ่กันนะครับอ่าต่อไปแม่อ้อยนะครับต่อไปแม่อ้อยอ่ะพี่รมนะครับแม่อ้อยอ่ะพี่รมแม่อ้อยอยู่ไหมครับแม่อ้อย อ้อยอาพิรมหนึ่งพันบาทนะครับนี่เรียบร้อยนะคะแม่อ้อยอาพิรมนะครับแม่สุภาพสอนแก้วเขียนก่อนผมไม่ได้เขียนานามสกุลเนาะสอนแก้วเดี๋ยวฝอเขียนให้ด้วยนะครับสอนแก้ว อนุโมทนาบุญด้วยนะครับนี่เรียบร้อยนะครับผมใส่แล้วนะครับรอบอชอะไรคะน้องฟอดอ,อ๋อทักแอดทักแชทเอยแอฟฟ้าไปได้เลยนะครับอ่าไม่อ้อยเอา,อาพี่รมแล้วมดต,ต่อไปนี่ครับพี่พักเนี่ยพี่พักสุด้ต่อไปพี่ปูต่อไปพี่ปูนะครับครูปูนะครับพี่ปูพี่ปูอยู่ไหมครับพี่ปู อยากร่วมบุญแอฟฟ้าได้เลยครับแอฟฟ้าได้เลยตอนนี้มีแอนมินตอบอยู่ครับพี่ปูพี่ปูนี่ครูปูนะครับครูปูห้าร้อยเออไม่เจอพี่ปูนานเลยนะครับพี่ปูห้าส่วนนนะครับนี่นะครับห้าร้อยนี่ครับอนุโมทนาบุญด้วยนะครับต่อไปใครมดแม่บุบผาใช่ไหมเราเคยเขียนไปยังแม่บุบผา ใช่ไหมโอเคต่อไปแม่บุกผานะครับแม่บุกผาอยู่ไหมครับแม่บุเขียนยังไงเนาะบุใช่ใอ๋อผาบุผาแม่บุกผาอยู่ไหมคะแม่บุกผาห้าร้อย นี่นะครับแม่บุปผา5 0 0นะคบอนุโมทนาบุญด้วยนะครับแก้หมดแล้วครับแก้หมดแล้วต่อไปพี่โบ๊ทพี่โบ๊ทพี่โบ๊อ๋อพี่โบ๊ทครูโบ๊ทพี่โบ๊ทพี่โบ๊ทสอ0รนี่นะคะพี่โบ๊ทส0 0รนะครับสาธุ อ่านพี่พักผงมาแล้วครับเดี๋ยวผมอ่านนะครับแป๊บหนึ่งต่อไป<ม>ครูบัวตองพี่ตู้ครูบัวตองพี่ตู้ตอตอสองร้อยนี่นะครับครูบัวตองกับพี่โตู้สองอบาทนะครับอนุโมทนาบุญด้วยนะครับสาธุต่อไปแม่หน่อยนะครับแม่หน่อย แม่หน่อยนะครับแม่หน่อยแบ่งเป็นสองเอ้ยแม่หน่อยเออใช่แม่หน่อยช่วยบุญนะครับ1,250าบาทส่วนที่เหลือสั่งข้าวนะครับแม่หน่อยแม่หน่อยแม่หน่อย,อ,ยอัญชลีครับ1น5่อครับผม1250นี่นะครับอนุโมทนาบุญด้วยนะครับผมสาธุขอให้เจริญเจริญนุ่งเรืองนะครับเดี๋ยวเราจะมาคิดยอดกันแล้วก็หมดยัง พี่สุภาพ,อพอรไหนพี่สุภาพรที่มาล่าสุดเลยนะครับเมื่อกี้นะครับพี่สุภาพร,พพรใช่ไหมใช่ที่มาล่าสุดใช่ไหมใช่พี่สุภาพรห้าร้อยนี่นะคะพี่สุภาพรห้าร้อยบาทนะครับอนุโมทนาบุญด้วยนะคะพี่สุภาพอรอ่ะอันนี้ยังไม่ได้คิดนะมดต้องบงไว้ก่อนเดี๋ยว พี่สุภาพรห้าร้อยแป๊บหนึ่งนะครับอ๋อนี่ไงเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับตอนนี้มีคนร่วมบุญมาเพิ่มนะครับแม่ลงเรียบร้อยแล้วค่ะอ๋อโอเคครับพี่ณรุ่มน,นรูรีใช่ไหมครับเดี๋ยวผมส่งให้อ้าวแล้วไม่มีเลขซะและ้วทำไงดีเดี๋ยวนะสะักครู่นะครับ อ้ยพี่พักมาแล้วครับพี่พักมดพี่พักเขียนไว้อ่ามดเขียนเพิ่มตรงนี้ก็ได้จัดอ่ะเขียนว่าพี่พักพี่พักนงรักมดเขียนว่าพี่พักนงรักเอ่อห้าร้อยบาทพี่พักพี่พักนงรักนงขอควยกระดานรักรักษามด โรอารักซาลุซีกระดาน500บาทนะครับอ่านี่ครับพี่พักนะครับพี่พักยังอยู่ไหมครับพี่พักพี่พักนงรักนะครับอนุโมทนาบุญด้วยนะครับเพิ่งเข้ามาเมื่อกี้500บาทนะครับอนุโมทนาสาธุครับผมนี่นะครับเดี๋ยวอยากร่วมบุญอ่ะมดเต็มตัวพี่พักผมรับแล้วนะครับอนุโมทนาบุญครับ อมุดแล้วก็เอาพี่สุภาพรมาเขียนตรงนี้อีกรอบหนึ่งเพราะว่าฝอยังไม่ได้เขียนบวกเพิ่มเข้าไปตร,ตรงนี้ใช่สักครู่นะครับสักครู่นะครับแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมทำคลิปให้ดูนะครับว่าเอาเงินไปให้คุณยายนะครับเพราะว่าตอนที่เขาเทําบุญพรุ่งนี้ตอนเช้าพรุ่งนี้เขาก็จะสวดมนต์อะไรเงี้ยครับเดี๋ยวผมไปถ่ายคลิปให้ดูนะครับนี่นะครับเดี๋ยวผมส่งเรียอบัญชีให้ก่อน พี่ปุ้ยอันไหนที่เขาทักมาขอร่วมบุญฝส่งเลขบัญชีไปเลยนะอะไรคนที่ทักมาขอทําบุญอะไรเงี้ยฝส่งเลขบอชไปเลยนะใน,ในแอปฟ้าตังหูนะเนาะตังหูเปล่ามีคนเซล์วัสด,ดีคุยมาเต้นรดนแห่ไหมอยากร่วมบุญนี่ฝส่งให้เลยได้เสื้อหรือยังเนาะคุยเนาะนี่นะครับใครที่ร่วมบุญมาร่วมบุญได้เลยนะครับผม ใครอยากทําบุญเอาที่แบบอยากทําบุญแบบอยากมีจิตศรัทธาจริงๆนะครับอันนี้ผมแบบคุณยายโดยเฉพาะเลยยางรอสมสรสอนมาส่งเมียอุ้ยอยากใส่แล้วอ่ะอยากใส่แล้วอ่ะเสื้อเสื้อเขาสั่งมาสามตัวหนอ่าอุ้ยพี่แก้มพี่แก้มพี่แก้มมาแล้วค่ะพี่แก้มพี่แก้มยังอยู่ไหมครับพี่แก้มพี่แก้มอมรศิลใช่เขาเขียนไว้ว่าพี่พี่แก้มอมรศีล เกมพี่แกมอ่ะมอนสินทุกคนเอ่อเอาช่วยทำบุญงานอะไรบอกหนยะงานกระถินครับเป็นงานกระถินนะครับงานกระถินวันที่25ครับเดี๋ยวจะถ่ายคลิปให้ดูนะครับงานบุญใหญ่เลยงานใหญ่งานใหญ่ ตอนนี้ยอดน่าจะได้มามา 30, ประมาณสามหมื่นกว่าบาทนะช่พี่แก้มอยู่ไหมครับพี่แก้มอนุโมทนาบุญด้วยครับผมสาธุหนึ่งพันนี่นะครับหนึ่งพันนะครับหนึ่งพันบาทพัทธาพงมีพันยัแม่พัทรามดดูซิว่าผาไปยังแม่พัทรา แม่พัทราแม่พัทราแม่พัราเหรอครับแม่พัทราผมมียังไม่เห็นเลยนะครับแม่พัทราอ่าเดี๋ยวผมอ่านให้ฟังอีกรอบนะครับตอนนี้มีแม่น้องกันทียายจ๋าแม่จันสีพี่น้อยแม่รุนีแม่เรียมป้าชื่นพี่ประพาพรแม่แป้งแม่แดงแม่เล็ก แม่หมวยคุณสุรีอินใจนะครับครูแอมพี่ฟ้าทะเลพี่จุกจิกแม่ละอพี่แหม่มพี่ชอบปากาพี่สู่พี่สุภาพนะครับแล้วก็พี่สาวรสพี่พิมพรแม่น้อยพี่ปูแม่บุภาพี่บู๊ทครูบัวตองนะครับแล้วก็พี่สุภาพรแล้วก็พี่พักนุงรักนะครับพี่แกมครับผมตอนนี้นะครับพี่เดือนฝากแม่ของพี่เดือนเออมีอยู่นี้นะครับพี่เดือนของพี่เดือนมีอยู่เออข้าวสารนะครับ ข้อสารของพี่เดินทําอยู่ข้อสารนี้พอจดไว้ยังไม่ได้อ่านนะครับอ่านมจด,ดไว้ต่อนะครับพี่แกมอนุโมทนาบุญนครับอนุโมทนาบุญครับ,มบ,รบแม่พัฒราเหรอครับอ๋อแม่พัฒราฝากพี่เดือนใช่ไหมครับที่ฝากพี่เดือนอ่าโอเคมดเดี๋ยวเขียนไปด้วยน่าจะตกหล่นโอเคดีดีเลยครับจะได้ผมจะได้รู้ด้วยว่าตกหล่นนะครับ เออแม่พัฒนาเดี๋ยวเขอดูก่ปะไม่น่าตกนะพัฒนาตกตกงั้นเดี๋ยวเราเขียนไปเลยวันนี้ว่าแม่พัฒนาแม่พัฒนาสองร้อยบาทอ่ะเดี๋ยวผมเขียนไปเลยครับแม่พัาช่วยตามกำลังศรัทธานะครับทุกคนเอาเท่าที่แบบ เราแบบมีก็พอมีเยอะก็ได้ครับมีน้อยก็ช่วยน้อยได้ครับเอาตามกำลังศรัทธานะครับนี่นะครับ200นะครับอนุโมทนาบุญนะครับแม่พัฒรานะครับตอนนี้ซองเหลือสี่ซองนะครับเหลือสี่ซองนะครับแม่แหม่มพัฒราอ๋อแม่แหม่มเขียนไปแล้วแม่แหม่มเขียนไปแล้วชื่อแม่แหม่มนี่ พี่แหม่มขอดเขียนไปแล้วครับพี่แหม่มพัทราที่ฝากมาสองร้อยเขียนไปแล้วครับแต่ว่าไม่ได้เขียนชื่อจริงฝอดเขียนว่าพี่แหม่มอือเขียนไปแล้วเขียนไปแล้วงดต้องลบอันนี้ออกเขียนไปแล้วเพราะเราไปเขียนชื่อเล่นไงเดี๋ยวเราไปเขียนอันนี้เพิ่มเอาฝอดก็ว่าอยู่ไม่น่าตกนะโอนแล้วค่ะเดี๋ยวผมดูก่อนนะครับสักครู่นะ โอเคตอนนี้พี่แกมมาแล้วพี่สอนอพี่นารุมน,น,มนเดี๋ยวสักครู่นะคะทุกคนจะทำบุญอย่างไรคะ ผมส่งเด้ให้นะคะพี่เกมเอ่อตอนนี้มาแล้วนะครับ